วันนี้วันที่ ยี่สิบเจ็ด ธันวาคม หกสิบสี่ ครับ ม สามสาม สามเก้าสี่ศูนย์ กลุ่มใหม่เฉพาะกลุ่มนี้วันที่ ยี่สิบเก้า ธันวาคม หกสิบสี่ ได้เงิน ห้าพัน บาท และ หนึ่งหมื่นสองพันห้าร้อย บาท บัตรสวัสดิการแห่งรัฐปี หกห้า วันที่ ยี่สิบแปด ธันวาคม หกสิบสี่ จะมีการเข้าครม.นะครับ แล้วก็คนละครึ่งเฟสสาม วันที่ สามสิบเอ็ด ธันวาคม หกสิบสี่ เนี่ยใช้เงินวันสุดท้ายนะครับ อันนี้เนี่ยคือเรื่องสำคัญที่เราต้องมาพูดคุยกันในคลิปนี้นะครับ เรื่องแรกครับ ม สามสาม สามเก้าสี่ศูนย์ กลุ่มใหม่นะครับ กลุ่มทำงานกลางคืนนะฮะ จะ ได้เงินนะครับในวันที่ ยี่สิบเก้า ธันวาคม หกสิบสี่ ซึ่งเป็นวันแรกที่ได้เงินนะฮะ รายละเอียดเนี่ยคุณสามารถตรวจสอบสิทธิ์ได้ครับ คุณต้องไปตรวจสอบสิทธิ์ก่อนว่าคุณได้รับสิทธิ์ไหม ถ้าคุณได้รับสิทธิ์ไม่ว่าจะม สามสาม สามเก้าสี่ศูนย์ คุณจะได้เงิน ม สามสาม นะครับผมก็คือคุณจะได้เงิน ห้าพัน บาท บวกกับ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เงินเดือนนะครับ นี่คือม สามสาม ถ้าเป็นม สามเก้า นะครับ คุณก็ได้ ห้าพัน บาทเลยนะฮะ ม สี่สิบ ก็ได้ ห้าพัน บาทเลยนะฮะ คือม สามสาม เนี่ยได้สูงสุดถึง หนึ่งหมื่นสองพันห้าร้อย บาทนะครับ เงินจะโอนเข้าบัญชีที่คุณผูกพร้อมเพย์กับบัตรประชาชนครับ คุณไปเช็คบัญชีนั้นได้เลยครับ สำหรับม สามสาม สามเก้าสี่ศูนย์ กลุ่มใหม่ล่าสุดก็คือต้องดูตรงนี้นะครับ ต่อมาครับเรื่องของบัตรสวัสดิการแห่งรัฐปี หกห้า นะครับ วันที่ ยี่สิบแปด ธันวาคม หกสี่ หรือว่าวันที่มีการประชุมครม.ในวันที่ประชุมครม.นะครับ จะมีการสรุปนะครับว่า คุณ จะ ต้องมีคุณสมบัติอะไรบ้าง ถึงจะสมัครบัตรสวัสดิการแห่งรัฐผ่านนะครับ เรื่องจะเข้าครม.ก่อนจะสิ้นปี เมื่อสรุปได้ข้อสรุปว่าหลักเกณฑ์ที่จะต้องใครจะต้องมีบ้างในการสมัครบัตรสวัสดิการแห่งรัฐแล้วครับ เมื่อได้แล้ว หลักเกณฑ์ตรงนี้เสร็จแล้วนะครับ สิ่งที่เกิดขึ้นก็คือ คุณก็จะรู้แล้วว่าคุณมีแนวโน้มมากแค่ไหนที่คุณจะได้หรือไม่ได้บัตรสวัสดิการแห่งรัฐปี หกห้า นะครับ แล้วพอมีการเปิดลงทะเบียนจริงเนี่ยเขาก็จะดูตามหลักเกณฑ์นั้นเลย ซึ่งต้องติดตามกันครับ วันที่ แปด ธันวาคม หกสี่ นี้ เป็นกำหนดการที่ต้องติดตามกันครับ ต่อมาคนละครึ่งเฟสสาม วันที่ สามสิบเอ็ด ธันวาคม หกสี่ ใช้เงินวันสุดท้ายก็คือเงินถ้าเกิดคุณเหลือเท่าไหร่ เงินจะถูกตัดออกไปหมดเลย ดังนั้นครับ ถ้าเกิดคุณมีเงินเหลือไม่ว่าจะ หนึ่งร้อย สองร้อย นะครับ หนึ่งพัน สองพัน นะฮะ ผมอยากจะแนะนำ ให้คุณนะครับ ด่วนเลยนะครับ ก็คือไปใช้งาน คนละครึ่งให้เรียบร้อย เพราะว่าคนละครึ่งเฟสสี่เนี่ยจะต้องทิ้งช่วงนะครับ เพราะว่าจะไม่เริ่มในช่วงนี้ จะเริ่มในมีนาเมษาปีหน้านะครับ ซึ่งคาดการณ์อาจจะล่นมาเร็วกว่านั้น หรือช้ากว่านั้น อันนี้ต้องติดตามกันต่อไปในช่วงของปีหน้า แต่ในปีนี้รายละเอียดก็เป็นเพียงเท่านี้ครับ อันนี้คือตารางเวลาที่ผมอยากให้คุณติดตามในสัปดาห์นี้นะครับ นี่คือข้อมูลในวันที่ ยี่สิบเจ็ด ธันวาคม หกสี่ ถ้ามีความคืบหน้าตารางเวลาไหน ผมจะรีบแจ้งทุกท่านได้ทราบก่อนใคร วันนี้ผมต้องลาไปก่อน แล้วเจอกันใหม่คลิปถัดไปขอบคุณมากครับ